สวัสดีค่ะพี่น้อง อาบน้ำแล้วใหม่ๆ เด้นี่ อันมื้อนี้มาแต่ทำงานก็เลยไปแวะอันร้านแขกพี่น้อง ย้อนความอยากกินบักแตงโมแฮงเนาะ หน่วยใหญ่ๆ พุ้นนะ ใหญ่กว่าหน้าข้อยคัก นี่แค่ชิ้นส่วนหนึ่ง ส่วนเสี้ยวหนึ่งของบักแตงโม มันหน่วยใหญ่นี่ แต่นี่ก็หนัก 2 กิโลกว่าจ้ะ อยากกินแฮง เขาก็ขายแพงแพง แต่ว่าก็ไปซื้อ เพราะว่าเนาะ ทำงานเมื่อยๆ ก็อยากกินเย็นๆ คือสิมีแฮงจั่งซี้นะ ก็เลยไปซื้อซะ อยากฮู้เพราะว่าราคาเท่าไหร่นี่พี่น้อง เนี่ย 56 โครน 5 คูณ 3 5 35 5 35 ประมาณ 170 บาทไทยนี่ล่ะ เท่านี้ล่ะ ได้เท่านี้ล่ะ ได้เพียงเท่านี้ล่ะพี่น้องเนาะ เบิ่งเด้อ บัดนี้ Yay Yao สิมาแช่เย็นๆ ได้พี่น้องนี่ คิดว่ามันสิมา มันมาจากประเทศสเปน ประมาณเนี้ย ประเทศสเปน บ่สเปนกับประเทศกรีกนะจ๊ะ มาแต่กรีก บ่ซั้นก็สเปนเนาะ เนี่ย Yay Yao ก็สิมาสับๆ ใส่จานสู่กินเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อ มากินนำกันจ้า เมืองไทยบ่อึดบ่อยากแตงโมเนาะ เตะถิ่มก็มีอยู่ หน่วยละ 10 บาท หน่วยบักใหญ่ อันนี้ว่าซั่น 170 พี่น้อง อยากก็ซื้อกินเนาะ ทำงานเมื่อยๆ จะได้มีแฮงสู้งานต่อไปจ้า นี่ มาเบิ่ง สิพาสู่กิน กินครึ่งเดียวพอ เท่านี้ก็พอแล้วพี่น้อง มันแพง มันกินบ่หมด โอ้ย ปาดเนี่ย เอ้ยยะ เอ้ยยะ เปลือกแข็ง เนื้อบ่ค่อยแดง โอ๊ย เนื้อบ่ค่อยแดงคือบ้านเฮาเลยจ้ะ บ้านเฮาเพิ่นอาจจะใส่สารใส่หยังจักอย่างเนาะ แต่ว่าอันนี้เขาเจ้าบ่ใส่จ้ะ เนื้อมันขาวๆ บางทีเขาเจ้าเอามาก็เอามา มันบ่ค่อยสุกปานใดนะจ๊ะ เอามา ลางเทื่อก็บ่ค่อยมีรสชาติอีหยังดอกพี่น้อง จืดชืดๆ ธรรมชาติ ธรรมชาติคักแน่ เปลือกหนาว่าซั่นพุ้นน่ะ Kommer du bara i sin jag bara filma vattenmelon, inte filma på det. เปลือกหนาแถมแข็งอีก เปลือกหนาๆจั่งซี้ต้องเอาไปทำแกงเนาะ แกงแตงโมไปจั่งซั้นนะ เปลือกแข็งหนาพร้อม นี่ น่ากินไหมจ๊ะ มืดเนาะ อยู่ในมุมมืดว่าซั่น ถ่ายวิดีโอก็ได้ โอ้ย เดี๋ยวเหี่ยออกฮอดจานพี่น้องเอ้ย เสร็จแล้วมากินได้จ้า โอเคเลย จ้ะพี่น้อง กินแตงโมหวานชื่นใจเนี่ย อร่อย รสชาติก็โอเค รสชาติธรรมชาติจ้ะ มาเลยจ้ะ มาเลยจ้ะ นานๆซื้อกินทีเนาะ แพงกับซื้อกิน มาเลยจ้ะ ขอบคุณที่ติดตามให้ด้วยค่ะเด้อ กดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้แหน่เด้อ โชคดีมีความสุขเด้อค่ะ สวัสดีจ้า